ไป
โอเคครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่รายการเที่ยวไปเรื่อย อี พี ที่สามนะครับ อยู่ที่ล่องแพอีกแล้ว วันนี้มากับพระครับ วันนี้นิมนต์พระมาด้วยครับ พระอยากมานั่งชิลพระคิดถึงเพื่อนๆ
มากับใครมากับใครมากับใคร วันนี้อยู่กับเพื่อนๆ
แล้วก็มากับเพื่อนๆของเราครับดูนี่คือ พี่เฟนพี่มะยงครับ พี่ใจ
แล้วก็มีพี่เต่าด้วยนะฮะ
พี่สมรัก
คนจับกล้องนะ
ทำไมทำไมทำไมถึงเรียกพี่เต่าครับเฟน
แล้วก็มีพี่ติดครับ
ติดอะไร
ติดหีนะครับ มีพี่ติด
เป็นยังล่ะเป็นยังล่ะ
มีพี่ติดสองคนครับ
ฮะอะไรนะ
มีพี่ติดสองคนครับ
คนไหนอะคนไหนชี้ดิคนไหนชี้ดิ
ตากล้องนี่ชอบกินปูผัดผงกะหรี่ครับ
ไอ้คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ค่าปูไม่เท่าไหร่ครับ แต่ค่ากะหรี่นี่แพงมาก แล้วคนนี้ครับติดครับติด
ติดอะไรติดอะไร
ติดหีอย่างใหญ่ครับ มึงจะหัวมึงจะติด
คนนั้นคนคนนั้นอ่ะ คนนั้นคนนั้นติดอะไรนะ
เร็วๆพาทีเทียนเพิ่งเอาไม่ผ่าดู
คนไหนครับ
นี่คนนี้นี่
ติดถ้ำครับคนนี้
คนนี้นะ
ติดถ้ำครับ
ทำอยู่แต่วะทำอยู่แต่
มึงทีมขี่เลยทุกคนเนาะ
หายก็แห้งทำนั่งงอนเลยนี่
เอาเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศดูครับนี่คือลมเย็นสบายมากน้ำน้ำก็ใสสะอาดครับอาหารก็อร่อยสั่งหมูกระทะมากินแล้ววันนี้ตอนนี้บรรยากาศดีนะ
นี่อยู่นี่ เออ
ก็คงจะสนุกกันน่าดูนะครับ
มีอยู่นะก็มีอยู่
พาชมบรรยากาศ อ่ะ อันนี้ อันนี้มาชมบรรยากาศ
อันนี้คือบรรยากาศของเราก็จะเป็นภูเขา
โอ้เป็นเย็นเลย
ต้นไม้ลมเย็นพัดพัดเย็นมากบอกเลยเหมาะกับการพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ของเรานะครับ
ไม่ผ่าด้วยจะงานเองครับ
ต อนนี้ทุกคนก็น่าจะพร้อมโดดน้ำแล้วนะผมดูดูจากทุกคนแล้ว
สวดด้วย นี่
ร้อน
ฟังพระเทศ
น้ำมาเนี่ย
วันนี้พระ
เดี๋ยวฟังพระเทศ
วันนี้พระจะมาเทศพระจะเทศให้ฟังเป็นงานเป็นงานพระ
เห็นป่ะ บาปได้พาจับไม้แล้วมาเทียดอ่ะ
อย่าลองเพลงเด้อพระเด้อ
ห้องน้ำ
ว้าวน่ากินมากคุณผู้ชมมากินด้วยกันครับผมมากินด้วยกัน
โอ้มีไข่ไหมครับ
ไข่อะไรครับ
ไข่ ไข่หำ
แล้วไข่ครับ
<laughs> เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนกางเกง เปลี่ยนกางเกง
อากาศร้อน
<laughs>
คนนั้นเออเป็นหรอเป็น
เดี๋ยวเขามาดิเดี๋ยวเขามาดิ
ตอนนี้เรากำลังจะกินหมูกระทะกันครับผมนี่ครับ
เฮ้ยสาวลำโพงมาฟังกับของ
มาคุณผู้ชมกินหมูกระทะกันครับผมกำลังย่างกันเลยนะครับดูดู คนไหนกินเยอะสุด คนนี้ครับ คนนี้
พระกินไหมครับพระ
แดกเยอะสุด
พระกินไหมครับ
พระพระฉันไม่ได้ครับ
จะไปฟังของมันเฮ็ดหยัง
ของเขาฟังบ่ได้
ไปลองของมัน
อาศัยเขาเลยอะ
มาเนี่ย
คือตอนนี้ลำโพงมีปัญหา
ไปเชื่อมบลูทูธของมันเนาะใส่ของเขาเนาะ
ลำโพงเรามีปัญหา
เฮ้ย
ทรง
ครับเชื่อมบลูทูธไม่ได้
ทุกเปิดดังอะไร
ผมอะไรครับเนี่ย
แล้วผมไม่รู้ครับ ช่างเฟ้นตัดให้
ครับ
มันคือทรงผมแห่งหน้าตาส้นตีนครับ
<laughs> หน้าตาส้นตีนอยู่แล้ว แต่ทรงผมส้นตีนอีก ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับอย่าไปทำตามนะครับเด็กๆนะ
ใจโทรบอกมันมาลำโพงมาเปลี่ยนให้เขา
ไม่งั้นมันจะเท่เหมือนพี่นะอย่าทำตามนะน้อง อันดับก็อันดับหนึ่งอะฮะ
อืม
อันดับอันดับหนึ่งแห่งวงการเกรียน ตอนนี้ก็กินอาหารรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะเป็นการเล่นน้ำกัน กับเพื่อนๆครับ ไปกัน ฮัลโหล วู้ฮู้
โดดแม่งอย่างอื่นมันคอยลง มาโดด
เฮ้ยกูด้วย ยกไม่กูติด
หนาแม่งเฮือนออก
เรื่องเยอะเจ้าของอยู่ เฮ้ยใกล้ๆก่อน
โดดใส่น้ำเดียวตัวเองเหรอไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอะไรใหม่ก่อนดีวะ
เป็นไง
เออตายมาดิ
อันนี้แม่งตัวน้อยเว้ย
มันไม่ค่อยขึ้นป่ะ
เออ
กูเนี่ยก็ไม่ค่อยขึ้นเลยนะหนักที่หมา
อย่าไปอยู่อย่างเงี้ย เอ๊ะ
เป็นไง เป็นไง
ตีขา
หนาแม่งเฮือนออก
น้ำเย็นมาก วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
เป็นไงครับ พูดกับคุณผู้ชม
สนุก น้ำเย็น ตอนนี้ยุง ตอนนี้ยุงมาหลับอยู่ มาหลับอยู่ เดี๋ยวผมจะดูดใส่มัน คุณผู้ชมรอดู ดูว่ามันหลับอยู่ดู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 กล้องกล้องกล้องดูดิ
แกล้งแกล้งแกล้ง
ดูดู ดู เป็นไงวะ
ผมบางมึงโดดแม่
จุก พูดแม่อย่างไรบ้างกันนะ ไปดูครับคนนี้นะครับรายต่อไป จูโจม เอ็นจูโจมครับ เอ็น จี โอ ไง
เออเดี๋ยวกู ลงน้ำเหมือนกู
อยากอีกแล้วมึงก็นั่ง
ลูกออกมาจากรถพร้อมกับแก้วโฟม ฟ้าน่ะสีเหลืองเหมือนกับแมงโก ถ้ากูไม่ได้พูดก็คือกูแกล้งโง่ ถ้ากูได้เงินเป็นแสนกูเอาให้แม่กู เพื่อนกูที่สกลล้วนแล้วเป็นนักเลง ไม่ต้องรอมึงมาพวกกูแม่งนัดเอง ถ้าพวกมึงไม่พอพวกกูจะซัดจริง ที่ที่พวกกูอยู่มันมีแต่รักจริง หลังบ้านตานพวกกูแข็ง หวังว่าสักวันกูจะแชมป์ เล่นกับเมโลดี้มาเป็นสแตม แต่คนไทยไม่ understand
สวัสดีครับคุณผู้ชม ไม่เล่นน้ำอยู่นะฮะ พวกเราขอตัว เล่นน้ำก่อน เราจะอินเสิร์ตภาพสวยๆให้ดูฮะผม ไป
กลับกลับ
ปิดปิดปิดเพลงนะ
ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่านะครับ เราจะเดินทางกลับ แล้วก็จะกลับฝั่งครับ แล้วก็ไปเอารถกลับบ้านกัน ตอนนี้เหนื่อยมากบอกเลยเหนื่อยเหนื่อยจริงครับ ก็บรรยากาศดีครับ ใครอยากมาก็มาเที่ยวได้นะครับ ล่องแพ อ่างน้ำทอนครับ อำเภอโพธิ์ตากครับผม จังหวัดหนองคายมาได้นะฮะ แล้วก็มาชม คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนครับ เดี๋ยวรอชมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับก็ กราบสวัสดีคนดูครับผม
แค่นั้นบ่แม่นหกโมงแม่นบ่ เขาเจ้าคือ